เหนย์โหวสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปปั่นจักรยานกัน เป็นการปั่นจักรยานครั้งแรกที่ฮ่องกงเลยนะคะ และก็จะพาไปชมวิวสวยๆของฮ่องกงกันค่ะ เราเริ่มจากนั่ง MTR นะคะ ไปลงสถานีไต่ไว้สายสีฟ้าค่ะ ไต่ไหวเป็นจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทในการปั่นจักรยานของเราเลยค่ะ พอถึงสถานีไต่ไหวให้เราไปที่ทางออก A นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานกันค่ะ ก่อนจะไปเช่าจักรยานเดี๋ยวต้องไปกินข้าวกันก่อนนะคะ ไปเติมพลังกันก่อน ร้านเช่าจักรยานร้านนี้อยู่ใกล้กับ MTR ทางออก A เลยค่ะ เดินข้ามไฟแดงมาเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็จะเห็นร้านเลย ราคาเช่าครั้งละ 80 เหรียญนะคะ แผนที่อันนี้ก็คือที่เราจะไปปั่นจักรยานกันค่ะ มีทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน มาดูกันค่ะว่าเราจะปั่นไปถึงจุดที่ 4 กันไหม ไปกันเลย การเช่าจักรยานนะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียว ก็สามารถเช่าได้แล้วค่ะ จ่ายเงินณตอนเช่าเลยนะคะ เรามาดูเส้นทางการปั่นจักรยานกันนะคะ ข้ามถนนข้ามไฟแดงมาไปตรงเส้นทางสำหรับปั่นจักรยานค่ะ เส้นทางสำหรับจักรยาน เราเริ่มจากไต่หวายนะคะ จุดที่ 1 ของเราซิงมูนฮอลวันที่ไปปั่นบรรยากาศดีมากค่ะ ก็คืออากาศเย็นๆไม่ร้อนเลย ครั้งนี้เป็นการปั่นจักรยานครั้งแรกในฮ่องกงของเราเลยนะคะมากๆเลยค่ะ
ชอบ
ได้เห็นวิวสวยๆต่างๆในฮ่องกงนะคะ ที่ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวเรามาจอดถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้จะมีบรูซลีอยู่นะคะ มาถ่ายรูปกับบรูซลี ถ่ายรูปกับบรูซลีเสร็จแล้วเราก็มีพลังปั่นจักรยานกันต่อเลยค่ะ ถ้าใครสังเกตรูปเมื่อกี้คือเรายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อนะคะ ยังใส่เสื้อหนาๆกันหนาวมาอยู่เลย เพราะว่าตอนเช้าอากาศยังเย็นๆหนาวอยู่เลยค่ะ แต่ว่าพกเสื้อสำหรับปั่นจักรยานกันแดดมาอยู่นะ พอปั่นไปสักพักเดี๋ยวจะหาจุดเปลี่ยนเสื้อค่ะ ตอนนี้ที่เราปั่นอยู่จะเป็นเส้นทางของซาถิ่นนะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็คือทางหมาออนซานค่ะ
อ่ะโฮหมาออนซาน เจียงอ่ะเจีย ใช่
ไกด์พาเที่ยวไกด์นำทางไกด์ปั่นจักรยานของทริปนี้ก็คือแม่สามีเพื่อนนะคะ น่ารักตลอดทุกทริปเลย เพราะว่าคอยถ่ายรูปเก็บวิดีโอให้ตลอดเลยไม่ว่าจะไปไหนด้วยกัน น่ารักมากๆเลยค่ะ พอปั่นมาถึงจุดนี้แดดเริ่มมีอากาศเริ่มอุ่นๆนะคะ ปุยปุยก็เลยเปลี่ยนเสื้อค่ะ ให้มีความระบายมากขึ้นแล้วก็กันแดดด้วยนะคะ เราตัดวิดีโอเพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะคะ แต่ก็อยากเก็บรายละเอียดมาให้เพื่อนๆได้ดูวิวสวยๆที่ฮ่องกงกัน แล้วก็เปิดโลกสำหรับเราในการปั่นจักรยานด้วย คือชอบมากๆการปั่นจักรยานกับการเดินเขาได้สัมผัสธรรมชาตินะคะ ได้เห็นมุมต่างๆที่ไม่เคยเห็นในฮ่องกง แล้วก็หนีกลิ่นบุหรี่ในฮ่องกงด้วยค่ะ เพราะว่าที่ฮ่องกงสูบบุหรี่กันจัดมาก เดี๋ยวเรามาแวะเข้าห้องน้ำกันก่อนค่ะ แต่ละจุดก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีน้ำดื่มให้บริการนะคะ แต่เราต้องพกขวดมาเองนะ
จากจุดที่ 1 มาจุดที่ 2
มาฝอเหาะยืนก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ได้มาพักเข้าห้องน้ำสักครู่ค่ะ พักเข้าห้องน้ำกันเรียบร้อยแล้วเรามุ่งหน้าไปจุดที่ 3 กันค่ะ จุดที่ 2 กับจุดที่ 3 ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปจุดที่ 3 ก็คือปากเสกกอกค่ะ ชอบเส้นในอุโมงค์มากเลยค่ะ เวลาลงเหมือนได้ผ่อนคลายค่ะ แต่เวลาขึ้นต้องใช้พลังในการปั่นมากๆเลย พอปั่นมาสักพักจากฝอเหาะยืนแล้วก็มาที่ปากแสกกอกนะคะ มาพักดื่มชาดื่มกาแฟกันค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ 3 แล้วนะคะ วิวสวยมากๆ เดี๋ยวเราจะพา ดื่มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวที่มองเห็นเจ้าแม่กวนอิมซีซานด้วยค่ะ จากตรงนี้จุดที่ 3 ปากเสกกอกนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไป Taiwai-Taimeituk กันค่ะ ก็คือจุดที่ 4 นะคะ แล้วพอปั่นมาสักพักหนึ่งเราก็มาพักที่จุดนี้นะคะ มาพักถ่ายรูปแล้วก็มาพักขาค่ะ ขาไม่เท่าไหร่ค่ะ เมื่อยก้นมากๆไม่คิดว่าการปั่นจักรยานครั้งแรกของตัวเองจะมาปั่นได้ไกลขนาดนี้นะคะ
ก็เลย
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ที่ปุยปุยมาปั่นจักรยานครั้งแรกในฮ่องกงเนี่ย ปุยปุยปั่นได้กี่กิโล ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากๆ ไม่คิดว่าตัวเองจะปั่นได้ขนาดนี้ เส้นไต่โปมีความเป็นธรรมชาติต้นไม้เขียวชอุ่มมากเลยค่ะ มีทั้งภูเขาแล้วก็ทะเล ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ เป็นวันหยุดที่สุดขีดไปเลยค่ะ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ คือ Taiwai-Taimeituk
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดที่ 4 Taiwai-Taimeituk ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าระยะทางทั้งหมดตั้งแต่จุดที่ 1 จนถึงจุดที่ 4 เนี่ย เราใช้ระยะทางในการปั่นจักรยานครั้งนี้กี่กิโล ครั้งแรกในการปั่นจักรยานที่ฮ่องกง ใช้ระยะทางขาไป 22.64 กิโลเมตร ไปกลับรวมแล้ว 45.28 กิโลเมตร
ก็ไม่คิดว่า
พวกเราจะมาปั่นจักรยานได้ไกลขนาดนี้นะคะ ขากลับเมื่อยก้นมากๆ เจ็บตูดมากเลย แต่ก็ถือว่าคุ้มมากๆในการปั่นจักรยานครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะมีครั้งต่อไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าได้เห็นมุมสวยๆ อีกมุมหนึ่งของฮ่องกง แล้วก็ได้สัมผัสธรรมชาติค่ะ ส่วนคลิปหน้ารอชมคลิปไปเดินเขานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 好啦，下次再見，拜拜。